น้องหาหมองตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้ยอีนาโน งานนี้ว่าจะใส่
ไป จะนู่นอยู่เลย เอามันจะตก
แบบชิลๆพี่น้อง
ไม่มองมันลงของฉันบันนี้เธอส่งมาตอนไม่หมอก
ฟีลแบบว่าอันนี้ ฟีลดีเด้อพี่น้องค่ะว่าไป เจ้าของนะคะ เจ้าของที่กางเต็นท์สุภาพมาก แล้วบอกม่วนม่วน ห้องน้ำสะดวกมากนะคะ เป็นฟีลแบบว่าบรรยากาศนำทุ่งนาสิไหมคะพี่น้อง ทำดีนะ พูดไป เฮ็ดดี เฮ็ดดี หางานพรุ่งนี้ 20 กว่าโลนี่แหละ มันก็เป็นคล้ายๆแบบสวนบ้านสวนค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเด้อค่ะ มีบ้านให้เช่าด้วยนะคะ มีบ้านให้เช่าด้วยนะคะ เอามันก็เฮ็ดดีแถวบ้านหลังนี้แหม ไม้เก่า แต่ว่าทำสวยมาก ทำดีอ่ะ มีสไตล์มาก ทำดีมากๆเลย อุ้ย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 
ที่ตกกับเก่า
ดีๆเด้อพี่
ว่าจมนี่ไปเอาสาดออกก่อน
ที่ตกหลุมกับเก่ามันไม่สาด
สาดยังว่าปูทั้งหนาเด้อ
พี่น้อง เขาเจ้าจะเป็น
อันนั้นกลางเต็นท์เท่าไหร่
อันไหน
อันที่กลางเต็นท์ ชาร์จไว้หน่อย
จักเด้อ
จัดเลี้ยงเอา
เอากลางเต็นท์ไปใส่
พี่เล่เขาก็บอกพัดลมอันนี้
มันเตี้ย
บอก อย่าขึ้นมาหาน้องไม้อยู่ไหนนะ ไหนวะ ไม้วิเศษอยู่ไหนวะ ออกไปเลย ออกไปเลยนะ เออเออเออ น้องหมาค่ะทุกคนมากวนปูเปอร์ ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ เออ ไปเลย ไป ไป ตี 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 ตีเนี่ย ลงไปไหม ลงไปไหม อย่ากวนน้อง คูเปอร์ค่ะ เอาคูเปอร์ คือตกแล้วลูก น้องชื่อคูเปอร์ลูก น้องชื่อคูเปอร์ เออเออเออน้องชื่อคูเปอร์ คูเปอร์เป็นหมาเตี้ย ตัวเองเป็นหมาสูงไป ดูพี่มาเดี่ยวนะคะ
ถุงใส่เต็นท์ฉันไปใส่ปะ
ฮะ
ถุงใส่เต็นท์ฉัน
ถุงเย็นเต้นเจ้าสีฟ้า ตกบ่
คนเห็นปะ
ตกบ่ บ่น่าตกดอกหวา อยู่ข้างใต้หรือเปล่า เออ ตั้งแต่
มา
เอาพอดีเป๊ะเลย สามเต็น ถ้าว่าเกินหลายกว่านี้ก็บ่พอดีเดะ
มามา
เนาะ
เอาล้างมาให้แน่นี่
ต้องการที่ทางเข้าไหมนี่
ใช่ จ้า
มันจะมันอยากไว้ไหนมาหาเฮาเนาะคือว่าไปพูด
ไปดาไปตรงหน้า
เพิ่นมีบริการตกปลาพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวเดียวตรงหน้า
ตกปลาได้นะคะ
โอเค
เขาต้องไปเปิดประตูได้หรอ
ติดหัว
เอาไฟเฮาเด้พี่
เป็นร่างนี้ทางผม
ไหน
ร่าง
คุณฉันจะไปกวาดใส่คุณเอามา กวาดล่างใส่
อยู่ข้างเต็นท์เธอทางผม
โอ้ย
อันนี้ชาร์จแบตไว้นะคะ แต่ว่า
เอ้าโอ้ของสูมันนั่นมีอันนี้ตัวมันเลยถึงบ่ได้อ่ะ
นี่หยัง มีที่นอนแม่น
มันมีที่นอนเออ พี่ละว่าอยู่
จริงๆเขาต้องผูกเสือกเด้เขาขี้คร้านไง มันก็เลยบ่ถึง
โอ้ยมันเป็นการใส่หัวจ้ะ
เย้อันนี้คืออย่างนี้
แนวกลางหน้าต่าง
อ๋อ
เขาทาบนั่นน่ะ ป๋อมแป๋มเอาขึ้นไปเพื่อ เขาเอาไปทำไมขาตั้งกล้องจ้ะ หอยขาตั้งกล้องแบบไปหนาเต้นนะ อีหลี
เอารับหน่อย เนี่ยทางอารมณ์
นี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน
นี่ กูพ่อสิต้องตายยังแบบ
มันสว่างอยู่ด้วยยามมื้อแลง เดี๋ยวรอเปิดยามมื้อแลงค่ะ นี่นะคะพี่น้องกันเองนะคะว่าเป็นผีบ้านนูนนะคะ
ที่เหลือ
อ่านตอนแรกกับที่ว่าพี่นั้น
พี่มาโนเปิดเพลงไง
อย่าพึ่ง
ได้
เราจะกินชาบูกันใช่ไหม
แจ๊ะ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 
ว่าเขาสิใส่หนีวะ
วันนี้เราเป็นไงครับที่นอน
ยังไม่ได้สูบเลย
โอ้ยยุ่งมากหรอ
ฝ้าสูบมาเลย ยังมือแรงมาเขามีอยากกันยุ่งมาในรถถ้าไม่อยู่ดี มันโคตรอะ
ได้แล้วที่นอน
หรือว่าเธอเอาลงหมดเลย
มาสุดังมาตลาดอาหารเดี๋ยวอันอย่างแบบซอฟต์เวล
ดูเขานะคะเขากำลังจะกางเต็นท์กันทุกคน
เรียบร้อยแล้วนะคะเปิดได้เลยค่ะเพลง เรา standby เรียบร้อยแล้ว
เอากูเปิ้ลไปไว้ในเต็นท์หน่อยค่ะกูเปิ้ลไม่โอเคค่ะ
ไปข้างนอกไม่โอเคเหรอ
เขาเปิดแล้วเขาตั้งเอาออกไปใช้ไปเลยบ่
ได้
ไม่โอเคเหรอ
มันตกป่าไหนได้พี่มาเดียวจะมาตกป่าป่ะ นี่นะคะพี่น้อง ปกติหมองนี่มันสีเขียวชอุ่ม ขนาดดำหน้านี่เป็นแต่มะกางอยู่ มันจะเขียวชอุ่ม เป็นหน้าปังเป็นหน้าปัง
น้องเต้นอันไหน อันนี้บ่
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ